แล้วสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้พี่แก้วก่อนจะชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้ว สุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้ว สุพันขนเยอะนิดนึงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ละตัวนี้ก็คือพี่ขี้เถ้านั่นเองนะคะ พี่ขี้เถ้าเนี่ยเป็นวิเชียรมาศพี่แก้วเลี้ยงไว้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเล่นบอนไซใหม่ๆนะคะ ปีนี้พี่ขี้เถ้าก็อายุ 10 ปีเต็มแล้วนะคะ เห็นข้างๆไหมคะขวามือของพี่ขี้เถ้านั่นก็คือแก้วกาแฟเป็นนะคะ พี่แก้วเอามารีไซเคิลนะคะ ภายในแก้วกาแฟมีอะไรเอ่ยวันนี้มีเรื่องจะเอามาให้ดูนะคะ พอดีว่า เข็มเกาะหินต้นทรงต้นของพี่แก้วนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะคะ มันมีตำแหน่งกิ่งที่มันไม่ใช่อยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อลำต้นใหญ่ขึ้น แล้วก็อายุเขามากขึ้นเนี่ยมันทำให้กิ่งบางกิ่งที่มันเป็น sub-main เนี่ยมันชิดกันเกินไปเราก็เลยจำเป็นจะต้องตัดออก ทีนี้เวลาตัดออกเนี่ยเมื่อ 2 เดือนที่แล้วมันก็เกิดอาการเสียดายเนาะเพราะว่า เขาเลี้ยงมานานแล้วกิ่งดูความเก่าแก่ของกิ่งเขาอะนะคะ ก็เลยเสียดายก็เลยตัดทั้งใบนะคะชำทั้งใบนะคะ แล้วก็ ชำน้ำนะคะ เห็นไหมคะว่ามีรากออกมาแล้ว เห็นไหมเอ่ย เห็นรากตรงนี้ไหมคะ น่าจะประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นที่ได้มาก็คือแบบเกิดอาการคือตอนนั้นรีดใบแล้วก็เข้าลวดเขาไว้ แล้วก็เห็นว่ากิ่ง2กิ่งเนี่ยมันซ้ำซ้อนแล้วมันก็ทับกันนะคะ ซึ่งมันไม่สมควรที่จะอยู่ มันเป็นตำแหน่งที่พี่แก้วไม่เอาอะนะคะ ก็เลยตัดออกมาด้วยความเสียดายก็เลยเอาชำน้ำไว้ด้วยแก้วกาแฟที่เราไป คาเฟ่มาคาเฟ่จำไม่ได้แล้วว่าคาเฟ่ที่ไหนเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้วยความที่ว่าเนี่ยเรายังไม่ได้คลายลวดเลย เพราะตอนนั้นที่ชำเนี่ยก็คือไม่ได้ชำหวังผลอะไรนึกออกไหมคะคือตัดกิ่งทิ้งแล้วก็จับยัดลงไปในแก้วกาแฟ ซึ่งวางทิ้งไว้ก็ดึงออกจากรถนึกออกไหมเวลาเราเก็บขยะของรถอะเราก็ดึงออกมา มันก็มี แก้วกาแฟ แล้วเราก็บังเอิญไปเห็นว่าเอ้ยมันก็มีกิ่งเข็มที่เราตัดทิ้งนะเสียดาย คือเสียดาย ความเก่าแก่ของกิ่งเนาะแล้วก็มีตำแหน่งแล้วทีนี้ก็เลย ติดไม่ติดตัวนั้นยังไม่รู้ก็เลยไม่กล้าแกะลวด ก็เลยมาแกะเอาตำแหน่งลวดออกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบางอันก็มีการอมแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้นนี้อายุน่าจะเกิน 20 ปี เพราะว่าอยู่กับเจ้าของมาก็ 10 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่กับพี่อีกประมาณ 7 ปีแล้ว เห็นรากตรงนี้ไหมคะ เขาจะแทงรากออกมาตาม ตุ่ม สังเกตดูนะคะว่าเข็มไม่ว่าจะเป็นเข็มแดงหรือเข็มเหลืองนะคะ ผิวเขาจะเป็นสีดำแล้วมีตุ่มนึกออกไหมคะ แล้วเวลาเราชำนะคะ รากจะออกมาตามตุ่มที่มันมีสีขาวๆนั่นแหละ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่ไม่ต้องการเขาก็ยังออกเลย เดี๋ยวเราวันนี้เรามา ตัดลวดออกนะคะ เอาลวดออกจากทั้งหมดเลย คือตอนแรก <laughs> บอกตรงว่าตอนนั้นช่วงนั้นงานเยอะมาก แล้วก็เสียดายแหละ อยากทำไหมก็อยากทำนะ แล้วก็อยากเสียดายไหมก็เสียดาย คือเราอยากมีเข็ม จิ๋วๆไว้เล่นนะคะ คือเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเอาลงดินเนาะ แล้วพอเขาแตกขึ้นมาตามตำแหน่งที่เราต้องการเลย เราก็จะได้เข็มจิ๋วซึ่งมีผิวที่โอเคมากเลยแหละ เพราะว่าผิวเขาก็อายุ 20 ปีนึกออกไหมคะ แล้วรากเขาเนี่ยก็เพิ่งออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยว เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเอาลวดออกนะคะ หลายๆคนน่ะก็มีการใช้ครีมนะคะ ใช้ปากนกแก้ว 2 ตัวเนาะ แล้วก็บิดเอาลวดออกมา แล้วก็กลับมารีไซเคิลเหมือนเดิม แต่ว่าณขณะนี้นะคะ ลวดบ้านพี่แก้วนี่เยอะมาก พอดีได้สปอนเซอร์มาแล้ว คือมันใช้ไม่หมดหรอกค่ะ ในระยะเวลา 10 ปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความเร็วเข้าว่าดีกว่านะคะ ใช้กรรไกรตัดลวดเนาะ ตัดเขาออก แล้วก็เอาดินนะคะเข้าไปอยู่ที่เดิม เดี๋ยวเราจะต้องใช้ฝาปิดกลับอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ชินอากาศ ภายนอกนะคะ เข็มต้นนี้ถูกไม่ได้อยู่ในอากาศภายนอกมาเป็นเวลา 3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ให้เขาตกใจนะ เรายังไม่เอาเขาวางไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถึงจะเป็นพฤษภาแต่ก็ร้อนมากมายไก่กองนะคะ เดี๋ยวเขาคายน้ำออกมา เดี๋ยวก็จะไม่มีชีวิตอยู่ซะต่อไปนะคะ เอานะคะ หากระถางเล็กๆที่รีไซเคิลนะคะ พี่แก้วจะใช้ดินแล้วก็เลี้ยงเขาไปตรงนี้เลย จะจบตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าการทำไม้จิ๋วนะคะ ก็จะเลี้ยงเขาไว้ในกระถางเล็ก เพราะว่า ทำไมพี่แก้วไม่ใส่ในกระถางใหญ่ล่ะ เขาจะได้ดินเยอะๆ เขาจะได้โตไวๆ คือเราไม่ได้ต้องการเขาโตไวแล้วนะคะ เราจะให้เขาเป็นไม้จิ๋ว เพราะว่าอย่างที่บอกเราได้ผิวเขาแล้ว แล้วเราก็ได้ตำแหน่งกิ่งเขามาแล้วนะคะ ต้นนี้อย่างที่มองออกก็คือเป็นโคนคู่นะจ๊ะ แล้วก็การที่เราใช้ดินน้อยกระถางเล็ก มันก็จะทำให้ตาใหม่ที่เกิดออกมานะคะ มีข้อตาที่สั้นแล้วก็เหมาะกับการเป็นการทำไม้จิ๋วนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ พี่แก้วก็จะซ้อนกระถางที่มีขนาดใหญ่เข้ามาอีกทีนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวพี่แก้วใช้ถุงพลาสติกเนาะเป็นการคลุมอบไอน้ำอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเก็บไว้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วเราค่อยเอาเขาออกมาเจอสภาพอากาศจริงๆนะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้พี่แก้วด้วยนะคะ บ๊ายบาย